ยังอยู่บนทางพิเศษศรีรัชนะครับ ถึงนี้ก็ข้างล่างก็แถวประตูน้ำอ่ะ ประตูน้ำสยามสแควร์อย่างเงี้ยโอ้กว้างขวางไม่ต้องห่วงครับบอกไม่หมด เชื่อมต่อติดต่อกัน ส่วนพระรามเก้าอยู่ด้านซ้ายนะถนนข้างล่างนะ ถนนพระรามเก้าตอนนี้อยู่บนถนนพิเศษศรีรัช ทางด่วนครับ จ่ายยี่สิบห้าบาทเมื่อกี้ แต่ละจุดจะจุดราคาไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ ใครวิ่งไกลวิ่งใกล้แค่ไหน เหลือสามสามโลไกลเนาะ ถนนรามคำแหงรามอินทราบางนาตรงไปครับศรีนครินทร์ก็ตรงไปครับ เอาเมื่อกี้เมื่อกี้ปกเลี้ยวซ้ายนะผมพูดผิดไปนิดนึงเลี้ยวซ้าย ตรงไปบางนา ถนนศรีนครินทร์ตรงไปบางนาเลี้ยวชิดซ้าย อืมพูดสลับขอโทษทีนะครับพี่น้อง เอาเข้าเลนกลางดีกว่า ศรีนครินทร์ก็ตรงไปนะครับ รามคำแหงกับบางนาแล้วก็รามอินทรานี่ต้องชิดซ้ายลงออกไปนะครับ เป็นทางด่วนนะครับเป็นทางด่วนแต่ว่าต้องชิดซ้ายครับ รามอินทราบางนาเก็บผ่านทางนะ ทางพิเศษศรีรัชนี่มันโยงใหญ่ไปเยอะเหมือนกันนะ แยกไปหลายแยกนะ โอ้แม่เจ้าตึกสวยงามจริงๆ รีวิวทางด่วนถนนศรีรัชพิเศษศรีรัชนะครับ มุ่งหน้าไปตามถนนเดี๋ยวไอ้ธนครศรีนครินทร์นะครับหรือว่าพัฒนาการ กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ คือตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน ใครจะไปแยกไหนก็ดูป้าย ป้ายบอกทาง บางทีฟังในคลิปนี่อาจจะเข้าใจยากเนาะเส้นทางบางทีก็บอก เนี่ยถนนศรีนครินทร์นะครับ ด้านหน้าทางออก เรายังไม่ออกครับยังไม่ออก เราไปนู่นนะฮะไปตามถนนศรีนครินทร์พัฒนาการ แต่ถ้าถนนศรีนครินทร์ข้างล่างก็ออกได้แล้วชั้นล่างฮะข้างล่าง กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ก็ตรงไปข้างหน้าครับ ตอนนี้ลื่นไหลฮะถนนโล่งเลย เราขี่เร็วนะเราขี่ช้าเราขี่ที่ประมาณอ่าแปดสิบเก้าสิบ ศรีนครินทร์และก็พัฒนาการซ้ายมือครับหนึ่งกิโลหาทางลงได้เลย เราต้องตรงไปครับกรุงเทพชลบุรีสายใหม่ แต่ไปไม่ถึงนะไปไม่ถึงบอกก่อน <laughs> เราข้ามฝั่งไปลาดกระบัง อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ